สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับถ้าคุณสาแซะทนายตั้มแม้แต่คำเดียวพรุ่งนี้จะมีการลากไส้มาตบกลางสี่แยกไฟแดงแบบไม่รู้ไม่ชี้แล้วนะ ผู้สูญเสียก็เหอะไม่สน ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าแม่สามาจริงหรือถัดมานะครับบอกว่าจัดไปค่ะแอดคมทนายตั้มค่าใครอย่าแตะถัดมานะครับบอกว่าขณะนี้พากันสุมหัวกันอยู่ถัดมานะครับบอกว่า กลับมากกอกดูสิจะยอมกักตัวไหมถัดมานะครับบอกว่า ไม่เข้าไปดูค่ะถัดมานะครับบอกว่าฝากแอดฟังด้วยเราทนฟังไม่ได้จริงๆน่ะ อยาก ยันเก้าอี้ ตัวข้างๆ ให้หงายคว่ำจริงๆนะ คดีขึ้นศาลแล้วเรื่องอื่นควรจบป่ะ จะปั่นหาจุดๆๆไรถัดมานะครับบอกว่า ต้องจัดสิคะแอดคมฟังดีๆนะถัดมานะครับบอกว่า จะไม่ดูผู้สูญเสีย เห็นพี่พูดจาเย้ยหยันน้าแต่น้าตาย จนของขึ้น ครั้งนั้นแล้วได้แต่เวทนาผู้สูญเสียถัดมานะครับบอกว่าไม่เข้าไปฟังค่ะ ไม่ไปเพิ่มยอดให้ค่ะ ไม่ได้หมายถึงผู้สูญเสียนะแต่หมายถึงใครบางคนนะคะถัดมานะครับบอกว่า เมื่อกี้แอบเข้าไปฟัง สงสารผู้สูญเสีย พูดว่ากลัวลุงหลุดเพราะทนายเขาเก่ง แต่ตอนนี้น่ะไม่กลัวเพราะ จุดๆๆถัดมานะครับบอกว่ามากรุงเทพพื้นที่สีแดงเข้มน่ะกลับกกอกกักตัว14วันด้วยนะคะ เดี๋ยวเขาจะว่าลำเอียงได้นะถัดมานะครับบอกว่า นี่ไม่ชอบแม่น้องนะแต่ก็ยอมรับว่าเขาไม่ได้แซะอะไร เดพยายามชงให้แซะแต่แม่น้องน่ะพูดแค่ว่าทนายเก่งๆไม่ได้มีคนเดียวสรุปวันนี้มาฝากร้านล้วนๆถัดมานะครับบอกว่า คนที่นั่ง จ้องไหล่หออยู่ข้างหลังแกเป็นปริโอหรือเปล่าถัดมานะครับบอกว่า อยู่ดีไม่ว่าดีแทนที่จะเอาเวลาทำมาหากิน หาเรื่องราวเข้าตัวแท้ๆถัดมานะครับบอกว่า นางพูดว่าลุงหลุดเพราะ ลุงมีทนายเก่งนางฉลาดพูดถัดมานะครับบอกว่า ตัดเอามาให้ชมด้วยนะคะแอดถัดมานะครับบอกว่า มันจะมีใครช่างมันนะขออย่างเดียวอย่ายุ่งกับทนายตั้มหน้าที่ของทนายต้องช่วยลูกความแต่แปลกนะงงๆกับนางออกข่าวครั้งแรกว่าอยู่สวนยางกับลุงกับป้าบอกจะเป็นพยานให้ลุงแต่กลับคำถ้าคิดดีๆเหมือนในหนังเลยค่ะนางเก่งมากนะเหมือนมีอะไรสักอย่าง ความคืบหน้าจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ งานเข้าเถยอีกแล้ว สืบเนื่องจากไม่ยอมไปพบอัยการตามนัด แต่ให้คนไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม อ้าว เย้ย หนังสือขอความเป็นธรรม ให้คนอื่นไปยื่นแบบนี้ ถือว่าไม่ชอบด้วยกฎระเบียบ เท่ากับเป็นการถ่วงเวลา ประวิงคดีไปวันๆ ทางอัยการจึงประสานไปที่ตำรวจ ให้เตรียมการ ขอให้ศาล ออกหมายจับด่วนที่สุด มีการอ้างว่าไม่ยอมพิมพ์มือ เพราะเจ้าพนักงานตำรวจไม่มีอำนาจสอบสวนคดีหมิ่นศาลปาด โปรดระวังหมายจับอาจออกก่อนหวยออก ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า หัวหมอนะพี่เถย ถัดมานะครับบอกว่าใส่เกียร์หมาไปมอบตัวก่อนหมายจะออกเด้อ ถัดมานะครับบอกว่าเอาแล้วไงท้าทายกฎหมาย ถัดมานะครับบอกว่างานเสือกคดีคนอื่นว่างเสมอ หรือไม่ก็ ยังหาตัวประกันไม่ได้ ถัดมานะครับบอกว่าเย่เย่ถัดมานะครับบอกว่าคนหัวหมอแบบนี้เมื่อไหร่จะติดคุกสักที ถัดมานะครับบอกว่า ไม่ลงไม่ลุ้นและหวยน่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ทีเรื่องคนอื่นเถยเนี่ยจัดการเก่งจริง แต่พอเรื่องตัวเองหลบหนี หลบหลีกดีแท้ เมื่อไหร่มันจะไปนอนในกรงสักทีนะ คนถ่วงความเจริญ ถัดมานะครับบอกว่าอัยการท่านหนึ่งเคยเตือนแล้ว ไปเรียนกฎหมายให้จบก่อน ไม่เชื่อน่ะ ท่านก็ต้องโดนซะบ้าง ถัดมานะครับบอกว่า เรื่องคนอื่น ไกลลำบากแค่ไหนก็ว่าง ถัดมานะครับบอกว่า ขอไอหน่อยนะคะ ไม่ค่อยสบายน่ะ คุกคุก ถัดมานะครับบอกว่า หนีนะพี่ อย่ายอมนะพี่ คนระดับพี่น่ะ ต้องระดับผู้การไปจับเท่านั้น อย่ายอมนะ หนูเอาใจช่วย ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ช่วงนี้เก็บตัวสักนิดนะจ๊ะ ปอลอคำพูดใครนอแสลงหูนะจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าโดยภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าจ้าเก็บตัว ถัดมานะครับบอกว่า ห้ามพูดคำว่านะจ๊ะ เข้าใจนะจ๊ะ ถัดมานะครับบอกว่า อย่าเก็บตัวนานนะจ๊ะคิดถึงทนายเข้าใจไหมถัดมานะครับบอกว่าคิดถึงทนายนะจ๊ะถัดมานะครับบอกว่าเข้าใจนะจ๊ะถัดมานะครับบอกว่า อย่านานนะคะ ถัดมานะครับบอกว่าแง ยังไม่รู้อยู่ดีคำของใครช่วยใบ้หน่อยค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าห้ามพูดนะจ๊ะเข้าใจไหมถัดมานะครับบอกว่า คนเมียนมาขอใช้บ้างนะจ๊ะถัดมานะครับบอกว่าจัดเลยท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่าอยู่เงียบๆดีแล้วนะจ๊ะ ถัดมานะครับบอกว่าหนูไม่รู้ค่ะอิอิ ถัดมานะครับบอกว่าอย่าเก็บจนลืมออกมาดูความเคลื่อนไหวของอีกฝ่ายล่ะคุณทนายเดี๋ยวมันสายเกินแก้นะจ๊ะถัดมานะครับบอกว่า บูมนะศรีสะเกษถามมานะคะท่านฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าไม่รู้ไม่รู้นะจ๊ะถัดมานะครับบอกว่าคุณทนายดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะถัดมานะครับบอกว่าเก็บตัวได้แต่อย่านานนะจ๊ะท่านทนายเข้าใจไหมถัดมานะครับบอกว่า มีเพลงนะจ๊ะถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะท่านทนาย ถัดมานะครับบอกว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ป่าไม้มาเก็บดินที่บริเวณพญานาคไปตรวจค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า ไม่เอานะจ๊ะไม่พูดนะจ๊ะรอท่านนะจ๊ะถัดมานะครับบอกว่า ใช่ค่ะเก็บตัวไปไหนก็น่ากลัวโควิดแม่สอดระบาดหนักมากระแวงไปหมดถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะคุณทนายขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปด้วยดีค่ะคุณธรรมความดีจะเป็นเกราะคุ้มภัยให้คุณทนายค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าพักสมองหน่อยนะจ๊ะ ถัดมานะครับบอกว่า ดีแล้วหยุดสร้างกระแสบ้าง ถัดมานะครับบอกว่า เห็นกรมป่า มาขุดดินไปน่ะจะมีปัญหาอะไรไหมคะทนายถัดมานะครับบอกว่า อย่าหายไปนานนะคะเข้าใจไหมถัดมานะครับบอกว่า ห้ามพูดนะจ๊ะเข้าใจไหมถัดมานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะท่านทนายสมเกียรติอย่าเก็บตัวนานนะจ๊ะเข้าใจไหม ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ 2-3 วันมานี้มีข้อสงสัยบางจุดเรื่องไทม์ไลน์ชัยพล ตอนเช้าวันเกิดเหตุอีฉันจึงไปหาข่าวเก่าๆอ่านประกอบ แล้วพบว่าสื่อบางสื่อเขียนข่าวอย่างหนึ่ง แต่เนื้อข่าวคำพูดจริง เป็นคลิปนั้น คนละเรื่องเดียวกันแล้วเลยทำให้เกิดความสับสน อย่างเรื่องที่ทำให้ยายถอนมาโวยวายว่าไม่เคยให้ข่าวว่าเจอชัยพล ตอน 9:22 แต่น่าจะเจอตอน 9 โมงกว่าๆซึ่งทำให้สื่อ หัวนั้นไปทำข่าวเพิ่มว่าชัยพล งานเข้า เส้นเวลาขยับ เพราะยายถอนกลับคำทำให้มีเวลามากขึ้น มากพอจะก่อเหตุได้ แล้วไปรับ กับที่พ่อแบมให้การว่าเห็นชัยพลที่สวนยางหน้าบ้านตอน 9:20 ทั้งนี้สื่อหัวนั้นไปคิดว่า ชัยพล บอกเจอยายถอนตอนตัวเองจะออกจากสวนยางบนเขา กลับเข้าบ้าน มาอาบน้ำ เพื่อไปรับพระโดยที่สมพรดูเวลากลับ คือ 9:22 ถ้ายายถอนเจอกับชัยพล ไวกว่า 9:22 แปลว่าชัยพล ออกจากสวนยาง บนเขาไวกว่า 9:22 ทำให้มีโอกาสปรากฏตัวข้างบ้านพ่อแบมจริงๆตามที่พ่อแบมให้การแต่ความเป็นจริงในคลิป ที่ชัยพลเล่าเหตุการณ์ เองและบอกเองว่าเจอยายถอนกับสามี 9 โมงกว่าๆตอนนั้นกำลังนั่งคำนวณพื้นที่ คือวัด GPS เสร็จแล้ว ชักชวนให้ไปส่งพระด้วยกัน แล้วหลังจากนั้นชัยพลและสมพร ถึงออกจากสวนยางตอนเวลา 9:22 ดังนั้นไทม์ไลน์ของชัยพลไม่ได้เปลี่ยนเลยเพียงแต่สื่อหัวนั้นสื่อสารบิดเบือนจนสับสน มีอีกหลายประเด็นที่สื่อพูดไม่หมด ทิ้งไว้ให้คนดูข่าวคิด ต่อสเปะสปะ อย่างเช่นสงสัยการยืนยันที่อยู่ของพ่อ และของชัยพล ก็มีการพูดถึงการจับสัญญาณการใช้โทรศัพท์ โดยที่สื่อไม่พูดให้ละเอียดว่า มันจะจับได้ต่อเมื่อมีการใช้โทรศัพท์เท่านั้น ไม่ใช่พกโทรศัพท์หรือ จะทำตนเสมอเป็น GPS รายงานเส้นทางที่อยู่ของคนพก อย่างของพ่อสามารถเช็คได้ว่าตอนรับโทรศัพท์แม่สา ที่โทรแจ้งว่าชมพู่หายจะบอกพิกัดได้ว่าพ่อ อยู่ในนาตามที่มีการให้การจริงไหมแต่ ไม่สามารถเช็คชัยพลได้ว่า อยู่บนถนนกำลังขับรถไปรับพระจริงไหมเพราะง่ายๆเลยชัยพลไม่มีโทรศัพท์ฮ่าฮ่า